เอาไปเลย
สวัสดีค่ะ
เอาอันนั้นมาเทียบจะบังไหมล่ะ บังแสงไม่ถึงนะ ไปเอาอันนั้นมาระดับน้ำมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด เราก็มา
เอาระดับน้ำจับ
วัดระดับยิงเลเซอร์ เพิ่นให้เอาหยังล่ะ
มันจะได้ฮู้ มันจะได้
มันมาฮอดที่วัดเสงนะ
ทั่วไปหมดเลยนะ
ว้า ทั่ว
โอ้ย น้องเงินไป
ตาหนู เจ้าบ่เคยเห็นบ่
บ่ บ่
ไปยังคนบ้านนอกเนาะ
อยู่บ้านใดมึงวะ
เดี๋ยวเลยเห็นกลางคืนแล้วว่าผีปอบได้เจ้า
โอ้ย ข้อยเห็นมันแหละ ข้อย
เอามาแล้วบ่
นี่หยัง
ระดับน้ำ
ระดับน้ำ
อยู่ในกะลัง
นั่งไหน นี่นั่งไหน
ร่างดำนั่นแหละ
บ่มี บ่มี
ตลอดไหม ระดับน้ำตัวน้อยๆที่จับเตาไหม
เอามาอยู่
ตัวน้อยบ่ นึกว่าสายยาง
เอา
แต่ระดับน้ำ
สายยางกับสายยาง
เห็นอยู่บ่ อยู่หันแหละ
หนู โอ้ย เห็น เห็น
ข้างหน้านี่ ข้างหน้านี่ อยู่ในถุงข้างหน้านี่
ขีดไปทุกต้นเลย ต้นริมนอกก็ขีด
โอ้ มันมาคู่ต้นเลย
เออ เจ้าบ่ฮู้ว่าจังได๋
อยู่ในถุง
จะได้ฮู้ว่า
มันเอาเข้าถุง
เฮ้ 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 มันมา ตัวพิษมันก็มาแล้วนี่ มันมาแล้วบ่นี่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
ตาหนูบ่เคยเห็น โอ้ย
ตาหนูนี่เฮ็ดให้มีสีสันในงานได้ตาหนูนี่
เห็นอีกแล้วบ่นั่นนี่ นี่เห็นบ่ตาตัวนี้ นี่ นี่ นี่
เห็นอยู่บ่ตาหนู
ขีด ขีดหน่อย
ขีดไปแล้ว
เอาละได้น้ำขีด เข้าใจบ่ดิ
กระดับน้ำขีด
เอากระดับน้ำจับแล้วขีดให้มันรอบเสาเหมือนไหม
จับแบบไหนอาจารย์ ผมมันเข้าใจ
เอาฉากก็ได้วะ แกะใส่แล้วเหรอวะ
ฉากมันก็ได้
แกะใส่
จับจังซั่นมันจะขีดได้จังได๋ล่ะ
เออ
เออ อันนั้น
ลูบน้ำให้มันนั่นแล้วก็ขีดแหละ จับเองขีดเอง
จับทางตั้ง
เบิ่งลูบน้ำให้มันได้ ลูบน้ำบ่ได้ได้น่ะ เอาตลับเมตรวางไว้ อย่าถือตลับเมตรนั่น มันหนักมือ ไอ้ลูบน้ำมันได้ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ขีดแหละ แล้วลูบน้ำได้แล้ว ขีดแหละ เออ ขีดได้รอบ
โอ้ย มันก็บ่ยากเลยแท้
จับมันเฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าบ่ยากก็ว่า
ให้ตาหนูเฮ็ด ให้ตาหนูเฮ็ด
จับระดับรอบเลย
เออ ตาหนูนี่
อาจารย์ก็เชื่อใจได้
บ่แม่นดอก
ขีดให้มัน
ไปส่องอีกแล้วอยู่หั่นนะ เบิ่งหั่น
ว่ามันอันนั้นเท่าใด
สงสัยอีกแล้ว อย่าไปจับของเขาได้ มันเคลื่อนได้
อย่าไปจับเด้
ไม่รู้แล้วจะจับตัวบ่ายไม่รู้เลย
เลือดเสือมาแล้วเรา
มาตำแหน่งเลเซอร์ไว้เนี่ย มาตีตำแหน่งเลเซอร์ไว้เนี่ย คือเอามาตั้งขึ้นมา
เอาตั้งเถอะนะ เอาเทียบกับเส้นเก่าเลยครับ ย่างตั้งอยู่ไสก็ได้
บ่สิออกเมตรก็อยู่ อันนี้ไอ้เพชรเอาตลับเมตรมาคืนนั่น 90 เซนพอ ออกไป 90 เซน หรือว่าอันนั้น 10 เซนก็แล้วกัน หรือว่าเอาเมตร วัดขึ้นไป 90 เซน ขีดเอา 90 เซนเลย ง่ายๆ มันเสร็จง่าย
โอ้ ทางพี้บัดสูงนี่พวกนี้ เฮาสิได้หนาส่ำนี้พุ้นบ่ฮะ
บ่ดี เฮาว่า
นี่เด้ อยู่นี่เด้พระอาจารย์บ่นี่
ตัวนั้นเหลือจักเซนน่ะ
นี่เหลือน้อยเดียวนึงนี่
วัดบ่นวล
นี่ นิดเดียวนี่
มันอาจจะเป็นปูนตีนเสาซื่อๆ เขาแยกเอาก็ได้ รอตีนเจ้าแหละ เอาตลับเมตรแทงรอตีนเจ้าดูหั่น
นี่เด้นูนอยู่นี่แม่นเบิด
เลเซอร์ไหม เอาตลับเมตรแทงให้เลเซอร์เห็นว่ามันเหลือจักเซน
เหลืออยู่ประมาณ 2 เซนนั่นแหละครับ
ตลับเมตรไปตั้งดู
มัน
อย่าไปให้ตาหนูเฮ็ดเด้อหมู่เจ้าเด้อ
เอาตลับเมตรไปตั้งวางโน้นๆ น่ะนวล
โน่นไหนตาดี
อันนั้นเอาเจ้าอย่างมันละ เออ หันตลับเมตรมาทางนี้ หันตลับเมตรมาทางเลเซอร์
มัน
เลเซอร์มันอ่านที่เท่าไหร่ มันอ่านที่เท่าไหร่
เห็นอยู่บ่นะ
อันเลเซอร์คือบ่อ่าน
อ๋อ เห็นแล้ว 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 เอาตามเลเซอร์นี่ละ
5 เซน
ไหน
มันอ่านที่เท่าไหร่
คือบ่เห็น อันนี้
5 เซนอยู่ไสนี่ 2 เซนนี่
สองเนี่ย
เออ
เออ ก็สองเซน
มันอ่านนี่ก็ 5 เซน 2 นิ้วแล้วหั่น
นี่ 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 นี่
เอาไปอ่านเซนหรือว่าได้อ่านนิ้ว
นี่
ก็ 5 นิ้ว
นี่
ก็ 5 เซนนั่นละ
เออ
โอ้ย
มัน 5 เซนกับปูได้
สุเจ้าไว้ใจตาหนูบ่นะ
เออ เราก็เป็นคือกันเนาะ มาแต่
ไส มันแม่นอยู่บ่เนาะ
แสดงว่ามันสูงสุด
ประเทศนอกเลยหั่น
อันนี้ 9 เซนพอ
แสดงว่าตอนเทพื้นเนี่ยบ่ได้คิดว่าสิได้ปูกระเบื้อง
บ่ได้มายุ่งนำเขาเจ้าแล้ว บ่ได้เห็นนำเขาเจ้าว่า
เพิ่น
บ่ได้วัดแจพุ่นนวลจักเซน
เขาเทเองเขาเลยนี่เด้
อะไร โอ้ย ไปวัดแจพุ่นดู
นี่นู่นนี่พระอาจารย์ นู่นหมดนี่
นี่นู่นตั้งแต่ที่
หม่องนี้แฮงคักเด้หม่อง
อ่านมึงดูเท่าไหร่
นู่นตั้งแต่ที่เลย
2 เซน
ว่า
2 นิ้ว 5 เซนนั่นล่ะ
5 เซนอยู่
ใช่
ได้ 5 เซนอยู่
5 เซนนะ 2 นิ้ว
เออ
โอ้ 5 เซนเนาะ
5 เซน ได้อยู่ประมาณ 5 เซน
5 เซน
โอ้ย มาทางตู้เย็นไปดิ
ตักตู้เย็นเพื่อติดตำ ทั้งนี้ประมาณ
แก่เดียว
8 เซนทั้งนี้
6 เซน อันนี้ละมันสูงสุดนี่
ลูกแก่เดียวละ
สูงแค่สูง
อันนี้ 7 เซน
โอเค ใกล้เคียงมัน 7 เซน อันนี้มัน 9 เซน
ไอ้สยัวนี่เฮาเอาไว้สุกก่อนนี่ ให้มันสุกกว่านี้จักหน่อยก่อน
ตรงกลางนี่ดิ
เบิ่งสายตามันก็
เอ้า เบิ่งตาหนูเฮ็ดได้ไหม
ของแท้
เป็นตาตีลังกา
ก้นเลย
ก้น
กระเบื้องมันหนาเท่าไหร่ฮะ กระเบื้องมันหนาเท่าไหร่
ประมาณ
เอามาวัดมันแผ่นดู
บ่ฮอดเซนเนาะกระเบื้อง
ประมาณเซนหนึ่ง ไอ้ปูไปที่ 3 เซนน่ะ
มันบ่หนากระเบื้อง 8 มิล
โอเค ประมาณเซนหนึ่ง บ่ฮอดซ้ำ 6 มิลนี่แหละ ปูไปที่ 3 เซนกำลังดี ตกลงมาสกัดเอาแจนั่น เฉพาะแจนั่น
โน่นอยู่ สกัดเอา แม่นบ่อาจารย์
แยกเลยบ่
แม่นสกัดเอา
ก็แยกเอานี่ล่ะ ตีให้แตกไปเลย
มันที่ได้อาจารย์ทั่วบ่ได้นำหมด
เออ บ่หลายบ่ได้ดอก
แม่นบ่ได้แพง
นั่นล่ะ เตียงเดียว เตียงเดียวนี่ล่ะ
มองนี่ก็อันนี้ได้พระอาจารย์
แม่นบ่ได้
นี่
แม่นบ่ได้
นี่ 5 เซน
5 เซนคือกัน
แม่นบ่ได้ โซนนี่มานี่
โซนนี่มานี่
แม่นนี่มานี่ แม่นบ่ได้
ตอนนี้นะมันมีส่วนกลางอยู่ 4 เซน จากนี้มา
เขาก็ปูใส่ปูนบางเอาน่ะหม่องนี้
จากนี้มานี่ 4 เซน หรือว่าจะเทปูนทรายเพิ่มเอาบ่
ยังเทเพิ่มเอาอาจารย์
เพราะว่านิดๆหน่อยๆ ไม่เห็นครับ
เอียงไปเลยบ่
ไม่เฮ็ดจังได๋มัน
บ่อย่าบอกไปทั่ว
บ่เอียงเอาก็ใส่บางๆ
มันหลาย
เอาเสมอนะ เทปูนมันเสมอ
เอาจังซี่ เอาใกล้เคียงเอา อยู่นี่เฮากะ
คันสิเทแบบ ก็เดี๋ยวนี้เฮาต้องเทปูนทรายฝั่งนี้
แม่น
เทปูนทรายเลย เทปูนทรายผมมาจาก 3 เซน มันก็จะได้ง่าย ปูนทรายคิวละเท่าไหร่ อาจารย์สั่งมาให้ 1,000 กว่าบาท
ผมมาบ่ได้ตัวอาจารย์ ปูนก็มีทรายก็มี
โอ้ย ผสมก็จะได้บ่มีหน่อยได้ถั่ว
เก่งยังมันนาสุรี
มื้อนี้เอาเทปูนทรายเลย มื้ออื่นให้ปูกระเบื้อง
มันก็เลยออกไปแล้วหมด
แม่น เก็บของออกกับปูกระเทปูนทรายเลย คือให้มันใกล้เคียงนะ เอาบ่ทันบ่ได้ มันหลาย มันต่างกันหลาย เอาปูนทรายมาเท นี่ จาก
อยู่กลางนี่มันต่ำนี่อยู่กลางนี่
ลูกกลาง
เออ ต่ำอยู่กลาง
มันบ่เป็นต่ำกลาง มันสูงแก่
ต้องอันนั้นเอานั่นออกหมดนะ
เจ้าบ่ไผเฮ็ด
ตัวนี้เนี่ยคือบ่ขีดอ่ะ
ยักษ์ไผเฮ็ด
หัวหน้าแอคชั่นอยู่ขีดนะแม่
โอ้ย จะจับหัว
เดียวซื้อท่งเลย
นี่ก็บ่ได้ขีด นี่เจนี่ก็บ่ทันขีด เสานี่
ที่เคยปูกระเบื้องนี่
สิได้เบิ่งตัว
เอา ผมมีแต่อันเทพื้นแล้วมันได้ระดับตั้งแต่ที่แรกแล้ว
อันเทพื้นได้ระดับมันจะบ่ยาก
ผมก็นำเลย
อันนี้มันเทพื้นบ่ได้ระดับ
แต่นี่เทพื้นบ่ได้ระดับ ไปต่อบ่เป็นแล้วบัดนี้
เปิดไลน์ดูบัดนี้ เปิดไลน์ เปิดไลน์จ้ะ แบ่งอันนั้นดู แบ่งตัวศาลาดู กว้างเท่าไหร่ จากเสาถึงเสา วัดรวมเลย